ค่ะวันนี้เดี๋ยวเราจะพาไปส่งมอบรถให้ลูกค้านะคะ ด้วย Everest Titanium Plus นะคะคันนี้เดี๋ยวเราไปมอบความสุขให้ลูกค้ากับคันนี้กันเลยค่ะ และยังไงฝากติดตามด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปช็อปชิมเที่ยวนะคะ ว่าที่ไหนบ้างนะคะ เดี๋ยวติดตามด้วยนะคะ ค่ะตอนนี้เราก็ได้มา แวะนะคะ เอารถมาล้างนะคะ ก่อนส่งมอบนะคะ เพราะว่าเดินทางมาฝนตกตลอดทางเลยค่ะ เดี๋ยวเรา ทำความสะอาดรถของลูกค้าก่อนเนาะแล้วก็แวะทานกาแฟกันสักครู่นะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะไปส่งรถกันต่อเลยนะคะ
วันนี้เราก็มาส่งมอบความสุขให้กับลูกค้าถึงบ้านเลยนะคะ ตอนนี้เราก็ออกเดินทางกันมาตั้งแต่หกโมงเช้าแล้ว แล้วก็นี่มาดูเราแอบถ่ายซุป คือซุปเราอะทำงานหนักตั้งแต่เช้า ไม่ได้หลับไม่ได้นอน ตอนนี้ก็เรียบร้อยไปแล้ว เพราะว่าอะไร เพราะว่าที่เขาหลับเพราะว่ามันนุ่มมาก เอวเล็กของเรามันนุ่มมาก แล้วมันก็เลยแบบสบายอะนอนแบบเบาสบายมากเลย เลยบ้านลูกค้าแล้ว
เลยบ้านลูกค้าแล้ว
แล้วตอนนี้เราก็ขับรถเลยบ้านเรียบ <laughs> เลยบ้านลูกค้าเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวหาทางยูเทิร์นก่อนเนาะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวเราจะไปเซอร์ไพรส์ลูกค้าเสร็จพร้อมกับเรียกซุปเราด้วย ตอนที่เจอลูกค้านางก็จะเป็นแบบว่า อึ้งๆอ่ะ เฮ้ยถึงแล้วแต่นางหลับอยู่แล้วก็ไม่ได้แต่งหน้าค่ะ
ปลุกเลยไหมปลุกเลยไหมด้วยการเราจะเปิดซันรูฟกันดีไหมพี่อ้อม
เออปลุก เออ
ถึงแล้วถึงแล้ว
ฮัลโหล ฮัลโหล ถึงบ้านลูกค้าแล้วค่ะ สลบค่ะ สลบ <laughs> สลบ
ค่ะตอนนี้เราก็มาถึงบ้านลูกค้ากันแล้วนะคะ ตอนนี้ค่ะลูกค้าก็อยู่ในรถนะคะ ตอนนี้เรากำลังอธิบายในการใช้รถอยู่เนาะ ค่ะ เดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์ลูกค้ากันดีกว่าค่ะว่ารู้สึกยังไงบ้างกับรถคันนี้นะคะ ว่าแต่งแล้วชอบถูกใจ มากๆหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์กันค่ะ
นี่ค่ะจะก็จะเป็นกุญแจจากฟอร์ดแล้วก็สมุดป้ายแดงนะคะ อ๋อขอโทษค่ะ อันนี้ก็จะเป็นกุญแจสำรองนะคะ พร้อมกับใบ warranty รับประกัน สิบ ปีเลยนะคะ คุณตินตินราชนะคะ วงสุวรรณเป็นเจ้าของรถ Ford Everest ตัวท็อปของเราตัวนี้นะคะอ่าไก่จาก Ford Top Sale ก็อยากจะอาสอบถามคุณตินนิดนึงว่าสะดวกปลอดภัยง่ายดายไหมคะ กับการจองรถกับเราค่ะ
อ๋อ เรื่องการจองรถนะครับ ก็คือเป็นคนต่างจังหวัดก็คือ
จ้า ใช่ค่ะ
ไม่ได้ไปที่โชว์รูมเลยก็คือการติดต่อประสานงานทางออนไลน์อย่างเดียวเลยครับ
ค่ะ
แต่ก็ได้ ได้การประสานงานมาที่ดี
เนี่ยค่ะ จ้า
ได้โปรโมชั่นที่ดีครับ
ค่ะ
ก็ถ้ายังไงก็เชิญชวน มาที่โชว์รูมของคุณไก่ได้เลยครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะเซ็นไฟแนนซ์ยุ่งยากไหมคะ
อ๋อ ไม่ยุ่งยากเลยครับ
ไม่ยุ่งยากนะคะ
บริการดียอดเยี่ยมเลยครับ
ใช่ค่ะ
บริการถึงที่แน่นอนครับ
จ้าขอบไก่ก็จะฝากขอบคุณไว้ด้วยนะคะแล้ววันนี้เราก็จะส่งมอบรถคันนี้ให้กับเจ้าของที่แท้จริงเลยค่ะ
ครับ ครับ
ขอหนึ่งไลค์ค่ะ